ครับ หลังจากกินข้าวเสร็จก็ โอ้โห พอลงนาก็ไปได้เร็วมาก ไม่มีเคลียร์ขี้ไก่เดือน เหลือเคลียร์กี่จ้อ ตามภาษาท้องถิ่น งานนี้ก็ ข้าวไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ครับนี่ ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ ก็จะมาได้อยู่
เป็นไรนะวัน
ก็พอได้ พอได้อยู่นะ
ไปกัดไกลใช่ไหมโดมนะ ไม่กัดบ้านนาคำนะ ไปกัดบ้านหนองมุกนะ
โอ้ แป๊บเดียวครับ ไม่ถึง 10 นาทีจะเสร็จงานแล้ว ทีมงานเก่งจริงๆ ครับ ทีมงาน เกี่ยวข้าวเร็ว กินข้าวเสร็จก็หลังเที่ยงลงมาก็เกี่ยวข้าวไปได้เร็วมาก
คนพูดมาหาเกี่ยว
การเกี่ยวข้าวก็มีพูดหยอกล้อกันบ้างเล็กน้อยนะครับ
ทำไมหนีบแรงอ่ะ นี่แตกหนักกว่าเก่าอีก
ไม่ ไม่ มันไม่แตกเลย
ไม่ มันแตกเยอะกว่าเก่าอีก ไม่เกี่ยวใกล้เขาหรอก กลัวเขา
อ๋อ เขากลัวความเร็วเขาใช่ไหม อ๋อ ทำหน้าใหญ่ๆ กันหน่อยใช่ไหม ให้ทำหน้าใหญ่ๆ กันหน่อยใช่ไหม เออ ทำหน้าใหญ่กันหน่อย มันจะได้ไปทีเดียว
ไปเถอะทั้งคู่เนี่ย
เกี่ยวเร็วกันจริงๆ
แล้วว่าไปออกไป
เนี่ยผมได้บายมาบาด
เหลือไปอีกสองขาเนาะ
โอ้ย มันเติมอีกสองขาที่ไหน กินกาแฟเด้ พวกกันกินกาแฟ
ว่ามันหมดครับ มันสมมันอยู่อ้วนง่อมหอยบักเชอรี่แน่ หน้าพอจะรถ ง่อมงานไปพอแต่บักหินแน่ สมหนาแน่แล้ววะ หินหลายแฮง ขนาดย่างย่างยงยงยง เออ แต่ห้องไปก็ได้พวกเกี่ยว
ว่าเพิ่นรับพวกคุณไว้แล้วนะ
ไอ้บ่ใส่เกิบเสียใจด้วย
โอ้ย ข่อยเดี๋ยวเจ็บ
หินแตกบ่
เตา เตา เตาพุ่นน่ะ หมดเลย แล้วก็
เอาอีกก้อนเสียให้ระบุ เตาในเท่าไหร่บ่แม่น
แกบอกเอาห้าคน
โอ้ย หลายกิโลเด้
อันนั้นแกพูดบอกเอาห้าคน
เตาในเสีย ข้าเลยจะเฮือน
เดี๋ยวไปดูของแกก่อนนะ จ้า ถ้าไปนู้นห้าคนมาที่นี่กี่คนจะพอไหม ใช่ไหม ตอนเย็นก่อนใช่ไหม ดูข้าวก่อน คนงานก็ไม่เยอะ
กำลังต่อรองเรื่องทีมงานอยู่นะครับ ว่าจะมาให้อีกไหมพรุ่งนี้ เพราะว่านายังเหลือเยอะอยู่ นี่ครับ
บ่ได้เลอะ บ่ทางหน้าไปซะก่อน เออ มันเมืองไปทางหน้าเที่ยวง่ายเด้อ มองได้สมมติว่าเมืองของเขา มันเมืองเที่ยวง่ายกว่านี้